มื้อนี้ พ้อกันยายนวลนะคะเนาะวันนี้พ้อกันกับยายนวลค่ะ ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะ อันนี้คือบรรยากาศเทือกเขาภูเวียงเนาะค่ะพี่น้อง จากตรงนี้ไปก็ประมาณน่าจะกิโลสองกิโลเนาะค่ะพี่น้อง ว่าได้ไกลได้ค่ะพี่น้อง พามาชมซากุระเมืองไทยนะคะ พี่น้องจ้า ซากุระเมืองไทยไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือเนาะค่ะพี่น้องณตอนนี้อยู่ที่ อำเภอหนองนาคำนะคะ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องจ้า แอนแอนแอนมาเบิ่งนะคะพี่น้องจ้า ซากุระเมืองไทยหรือพญาเสือโคร่งค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องจ้า งามไหมคะเบิ่งดูค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งภาพงามๆเนาะค่ะพี่น้อง พาดูบรรยากาศพญาเสือโคร่งบานโดนแล้วค่ะ เริ่มสีออกสีขาวๆแล้วค่ะ ไอ้นี่คือที่เพิ่นออก ก้อนเนาะค่ะพี่น้องก็สิ ขาว ถ้าออกมาใหม่ๆก็สิออกลักษณะสีนี่ค่ะพี่น้องสีชมพูนิดนึงนะคะเนาะ เบิ่งดูค่ะ ถ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องต้นน้อยบ่ต้นใหญ่ค่ะ มันจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นค่ะพี่น้องจ้า ห้าต้นนะคะณตอนนี้มึงดูค่ะพี่น้องงามค่ะบอกค่ะ สวยอีหลีค่ะพี่น้องจ้า สวยมากๆเลย คือภูเวียงนะคะภูเวียงบ้าน สองย่าหลานนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลูกยากพี่น้องเอ้ยเอาไปกล้าปีที่แล้วกับว่าได้ค่ะพี่น้องจ้า เอาไปกล้าก็ไม่ติดให้ไม่เกิดให้เบิ่งดูค่ะ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศต้นมันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ออกแล้วค่ะพญาเสือโคร่งออกแล้วนะคะซากุระเมืองไทย สวยค่ะพี่น้องจ้าสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อพามาเก็บความงามเนาะค่ะพี่น้อง เก็บความงามของ บรรยากาศซากุระเมืองไทยนะคะ พี่น้อง สวยบ่ค่ะ สวยค่ะพ่อพี่น้อง เบิ่งดูค่ะพี่น้องหางเบิ่งหางสวยค่ะ ยิ่งดูยิ่งสวยนะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยดูใกล้ๆยิ่งสวยค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากค่ะพี่น้องนี่ละค่ะ ให้นวลพามาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จะได้ชื่นใจเนาะค่ะพี่น้องเฮาปลูกบ่ได้เฮาก็มาเบิ่งของเปิ้นเอาเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าได้ไปนำอยู่ค่ะพี่น้องอันนี้ฝักมันค่ะ ได้ฝักไปด้วยนะคะ เอาฝักไปนำจ้าพี่น้อง สิเกิดให้บ่ปีนี้ พาดูบรรยากาศซากุระเมืองไทยค่ะ นี่ละค่ะพี่น้องจ๋า ยายนวลภาพเบิ่งบรรยากาศซากุระเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ยายนวล สองย่าหลานเนี่ยนะคะเด้อพ้อกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเนาะด้วยบรรยากาศ ซากุระเมืองไทยจ้า สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่จ้า